ทางนี้ <laughs> แม่อยู่ทางนี้ มาทางนี้ดิ เร็ว มา เอา <laughs> ทำอะไรตรงนั้น มานี่ วันนี้จะเจอกันไหมเนี่ย เอา <laughs> มาทางนี้ อยู่ทางนี้ เอา <laughs> ปีนเข้าไปลูกพี่เองอะ มาทางนี้ดิ มาหาแม่นี่ แน่ แม่บอกว่าอยู่ทางนี้ เอ้า ยังอีก มาทางนี้ เร็วๆ เอา มาเร็ว เอา ฝนก็หยุดแล้วนะ ยังไม่เลิกกลัวอีกเหรอฮะ นอนกับพี่มิ้นแหละ มา มันทำหน้า เอา มาดิ นั่งหลอนอยู่